ก็มีการเขาเรียกว่า เรา
ผู้บังคับการนะคะ ก็ต้องบอกว่าชาวประชาอุ่นใจนะคะ แล้ววันนี้ท่านก็น่ารักอย่างมากขอร่มให้ท่านก่อนดีไหมเดี๋ยวรถไฟมาแล้วค่อย move ออกนะคะ หรือว่าเลขรถยนต์เพราะมันอยู่ประจำตัวเรานะคะ ฉะนั้นถ้าเลขถูกโฉลกกับคนเจ้าของในวันนี้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะเอาละค่ะทะเบียนเลขสวยนะคะ
การตัวเลขที่สวยนะคะ
ยืนข้างหลังเลยค่ะยืนข้างหลังเลยก็ได้ค่ะ
ตัวเลขเลขทะเบียนหมวดนี้ก็คือหมวดซึ่งท่านได้ไป ท่านก็จะมีแต่ความโชคดี
ค่ะ
มีทรัพย์เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ
ก็ต้องรออีกหนึ่งปี
วันนี้ก็ต้องรออีก1 ปีนะคะ แล้วหมวดนี้เป็นหมวดที่สวยกับทุกท่านให้ไปร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวย ซึ่งในหมวด
ทางท่านขนส่งจังหวัดนะครับได้เลือกเป็นจุดสำคัญที่เราฟ้าฝนตกลงมานะครับแต่ความตั้งใจที่เราจะของคนในเรื่องของรถในเรื่องของถนนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันก็จำเป็นต้องให้กับพี่น้องประชาชนที่มีความ สนใจนะครับในสนใจในที่นี้รถของท่านถูกต้องไหมครับถ้าเป็นรถเก่ารถใหม่ก็ได้สามารถนำจดป้ายทะเบียนแล้วก็หรือบางท่านเนี่ยเขาก็รู้ว่าหมายเลขเหล่านี้เนี่ยมันเป็นหมายเลขหรือว่าหมวดตัวอักษรอุบัติเหตุมักจะมีคนที่พิการใช่ไหมฮะทางขนส่งก็จะเอาเป็นการใช้บุรีมีสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับมีด่านเจดีย์3องค์มีเขียวนะครับมองไปที่ไหนก็ดูสดชื่นสะอาดตาไปหมดนะครับบาททุกสตางค์เนี่ยนะครับเราจะต้องมีการใช้รถใช้ถนนนะครับก็ต้องทราบว่าประเทศไทยเรานะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เรา